ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับ Nomura พัฒนสินนะคะ อย่างที่เราคุยกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะว่าหลังจากนี้เราจะพาทุกท่านมาเกาะกระแส Internet of Things หรือว่า IoT กันนั่นเอง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเข้าใจกันไปแล้วนะคะว่า Internet of Things จริง ๆ แล้วมันคืออะไร แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะไหนกับทั้งผู้ประกอบการนะคะรวมไปถึงชีวิตผู้บริโภคอย่างเราๆกันด้วย แต่แน่นอนค่ะว่าถึงแม้ว่าเรื่องของ IoT หรือว่า Internet of Things มันจะเกิดขึ้นจากโลกของเทคโนโลยี แต่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยแหละ ที่มันจะเปลี่ยนวิถีทั้งการทำธุรกิจแล้วก็การใช้ชีวิตของเราไปตลอดกาลเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องทำความเข้าใจกันอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโลกการลงทุนแล้วก็โลกของเศรษฐกิจ จะได้รับผลกระทบในมิติไหนยังไงกันบ้างจากเรื่องราวของ Internet of Things ในวันนี้ ที่น่าพาทุกท่านมาร่วมพูดคุยกันนะคะ จากมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์กันบ้าง เราพูดคุยกันกับพี่ตานุจรินทร์ปัณรสค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากโนมูระพัฒนสินนั่นเองพี่ตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคุยกันมาอย่างต่อเนื่องว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Internet of Things ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะมองว่ามันคือกระแส ที่คนก็โอ้โหฮิตกันมาว่าโลกเราจะเชื่อมต่อทุกอย่างเข้าสู่อินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แต่ว่ากระแสเนี้ยดูเหมือนกับว่ามันจะเริ่มไม่ค่อยไปไหนละ มันเริ่มจะอยู่แล้วก็
ค่ะ
มีรากลึกลงไปเรื่อยๆสำหรับประเทศไทยบ้านเรา เพราะดูจากพฤติกรรมของชาวเราที่เริ่มเสพติด การอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ในมุมนี้เองเนี่ยจริงๆต้องถามพี่ตาก่อนละกันว่าพี่ตาเนี่ยมองคำว่า Internet of Things หรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Internet of Things หลังจากเนี้ยไว้ว่ายังไงบ้าง แล้วมันจะส่งผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจบ้านเราในมิติไหนบ้างคะพี่
ค่ะโอเคเอาคำว่า Internet of Things กันนะคะพี่ตาชอบคำอธิบายของ
อืม
NECTEC เขาใช้คำง่ายๆ
ค่ะ อืม
Internet of Things ก็คือสิ่งของเขาคุยกัน
อืมอืมอืม
นะคะแต่คุยกันแล้วบอกเรานะคะคุยกันแล้วบอกเรา
คือเขาประมวลผลกันเสร็จแล้วแล้วก็มาบอกเราว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ มาบอกเรา ว่าเป็นยังไงค่ะซึ่ง
อืม
Internet of Things เนี่ยทำให้ พี่ตาคิดว่ามันเกิดจากอาจจะเป็นความงกกับความขี้เกียจ
โอเคค่ะชัดเจนมาก
นะคะ เราขี้เกียจอะเราอย่างเช่น มันจะดีมากเลยถ้าพี่ตาตื่นขึ้นมา
<laughs> อืม
ลงมาจากบ้านแล้วเครื่องต้มกาแฟต้มกาแฟพี่ตากิน
อ
ใช่ไหืมคะหรือว่าถ้าก่อนพี่ตาจะออกจากบ้านพี่ตาจะทราบจากมือถือว่า
ม
พี่ตาจะขับรถไปทางไหนดี
อ่า
ทางไหนมีอุบัติเหตุมีอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า อ่าอ่า
มันทำให้ชีวิตเราสบายขึ้น
ค่ะ
นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าต้องสบายแล้วต้องจ่ายแพงขึ้นพี่ตาก็อาจจะไม่เอาใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
มันควรจะประหยัดด้วยเพราะพี่ตาคิดว่า
ค่ะ
Internet of Things เนี่ยมัน เซิร์ฟ หนึ่งความงกของเราสองความขี้เกียจ
อืม อืม อ่าซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นของคนทั่วโลก
นะคะ ใช่ใช่ ซึ่งมันไม่แปลกเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เรารู้ว่า megatrend
อืม
คือคนจะแก่ลงใช่ไหมคะแก่ลงทั้งโลกเลย
ค่ะ อืม
พอแก่ลงเราก็ไม่มีแรง
อืม
เพราะฉะนั้น Internet of Things เนี่ยน่าจะมาเซิร์ฟ
อืม
พฤติกรรมของเราได้
อืม
ในอีกหลายปีข้างหน้าถ้าเกิดว่าเราแก่ลง
ค่ะ อืม
นะคะ
เทรนด์ที่เกิดขึ้นตรงนี้อย่างที่พี่ตาบอกว่า
ค่ะ
มันจะค่อยๆมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจริงๆเราก็เริ่มได้ใช้กันละอย่างที่พี่ตาบอกว่าเราเปิดดูซิว่าวันนี้รถติดทางไหนอะไรยังไงเราจะได้วางแผนการทำงานการใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแต่หลังจากนี้มันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอกไปนะคะแต่ทีนี้นัยยะสำคัญของการที่เกิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Internet of Things ในวงกว้างมากขึ้น
ค่ะ
นอกจากแค่อยู่ในบางแอปพลิเคชันบางอุตสาหกรรมแต่มันจะซึมลึกลงไปในเรื่องของวิถีชีวิตหรือว่าเรื่องของการทำธุรกิจในภาพใหญ่แล้วเนี่ย นัยยะของการเติบโตทางเศรษฐกิจบ้านเรามันจะเปลี่ยนไปอย่างที่รัฐบาลเองเขาก็พยายามบอกปะคะว่าเฮ้ยบ้านเราต้องเป็น digital economy นะมันจะส่งผลดียังไงบ้างคะพี่แต่
ก็คือมันจะทำให้ภาพของโครงสร้างของเศรษฐกิจเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นภาคบริการมากขึ้น
อืม
นะคะซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน G3 ในอเมริกาในยุโรปในญี่ปุ่นนะคะก็คือสัดส่วนของภาคบริการใน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
GDP เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้น
อืม
ซึ่งข้อดีของประเทศที่มีภาคบริการใน GDP ใหญ่ๆเนี่ยคือความผันผวนมันจะน้อย
อ
เราลองคิดถึงเวลาเราผลิตสินค้าเนี่ยโอ้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยสินค้าในสต็อกเต็มไปหมดเลย
ืม ค่ะ
นะคะแต่ใน Service Sector เนี่ย การบริหารสต็อกมันไม่มีสต็อกให้ใช้เท่าไหร่
อื มเออ
นะคะเพราะฉะนั้นความผันผวนของ GDP จะน้อยลงนะคะแล้วก็ในแง่ของความสบายพี่ได้คิดว่าถ้าอุตสาหกรรมถ้าประเทศที่มี
ค่ะ อืม
Service Sector ใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ชีวิตจะมาตรฐานการครองชีพจะดีขึ้นค่ะอันนั้นน่าจะเป็นจุดที่ดีนะคะถ้าเกิดว่าเราพยายาม
ดี อืม ค่ะ
ปรับระบบเศรษฐกิจเราไปอยู่ที่ภาคบริการมากขึ้น
อืมอืม
ซึ่ง จะทำอย่างนั้นได้รัฐบาลต้องลงทุน
ค่ะ
ค่ะต้องลงทุนในช่วงปี 2 ปีเราคงจะต้องเห็นรัฐบาลพยายามลงทุนทางด้าน ICT นะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
ค่ะ
4G
อืมอืม
National Broadband นะคะเพื่อให้รองรับตัว
ค่ะ
Internet of Things ให้มันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าการที่จะเกิด
อืม
Internet of Things เนี่ยมันต้องมีหลายหลายองค์ประกอบประกอบกันนะคะต้องมีอาจจะต้องมีซอฟต์แวร์
ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็มี
ฮาร์ดแวร์ที่เหมาะสมด้วย
ฮาร์ดแวร์ที่เหมาะสมใช่ ซึ่งหน้าที่ของรัฐบาลคือต้องลงทุนทางด้าน Infrastructure
อื
นะคะ
แสดงว่าพี่ตากำลังจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่เราสามารถปรับตัวเองเป็น service sector ได้หรือว่ากลับปรับตัวเองให้มีการเติบโตจากการบริการได้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะมีการเติบโตที่ก้าวกระโดดกว่านี้ได้อีกเยอะเลย
ใช่แล้วก็ความผันผวนของ
อย่างบ้านเรา
GDP น่ะจะน้อยลง
อย่างบ้านเรานะปัจจุบันเนี่ยเรามีแบ่ง GDP มันมาจากการเติบโตในภาคส่วนไหนเท่าไหร่ยังไงบ้างคะพี่ตา
ค่ะ เรามีภาคเกษตรเนี่ยประมาณ 10%อุตสาหกรรมประมาณ 30% บริการประมาณ
ค่ะ
60%
อืม
นะคะแต่ประเทศที่เขามีตังค์ทั้งหลายเนี่ย Service Sector เขาจะประมาณ 70%
อืม70% เราก็ยังเหลืออีกนิดนึง
ของ GDP เราอีก 10 10%
อีก 10%ซึ่งการเปลี่ยนผ่านจาก 60%เป็น
ค่ะ
70%แล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนและ contribute หรือว่าไปเพิ่มการเติบโตให้ GDP ได้จริงเนี่ยพี่ตาว่ามันใช้เวลานานขนาดไหน
อย่างน้อยเนี่ยในปีนี้กับปีหน้าเราจะต้องเห็นการลงทุนในส่วนของรัฐบาล
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะในส่วนของ ICT ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ National Broadband หรือว่า G4 ทั้งหลายนะคะก็คืออย่างน้อยปี
ค่ะ
2 ปีต้องเกิดจากรัฐบาลก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ตะหวังว่าต้นทุนของ
อืม
ระบบ อินเทอร์เน็ตอะไรมันน่าจะถูกลง ซึ่งถ้ามันถูกลงเนี่ยจะสามารถจูงให้ธุรกิจทั้งหลายเข้ามาสู่ระบบ
อืม
Internet of Things ได้มากขึ้น อย่าลืมว่า Internet of Things เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรานะ
อืม
ไม่ใช่แค่ระดับผู้บริโภคจริงๆ
ค่ะ อืม
ระดับอุตสาหกรรมก็ทำได้
อ
ค่ะ
ื
ซึ่งถ้าเขาทำได้แล้วเขาประหยัดต้นทุนใช่ไหมคะ
ม ค่ะ
แล้วเขากำ
อืม
ไรดีก็โอเคมันก็win-win
อืม
หมดแหละ
มันก็จะกลับมาสู่
ค่ะ
bottom line ของการเติบโตในวัฏจักรเศรษฐกิจที่มันจะไปด้วยกัน
ใช่ ถูกต้อง
ทั้งวงทั้งก้อนนั่นเองนะคะพี่ตากำลังจะบอกพวกเราว่าไอ้คำว่า
ใช่
Internet of Things เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ค่อยๆมีมาอย่างต่อเนื่องแล้วแหละเพราะรัฐบาลเขาก็เตรียมความพร้อมกันมานานแต่ถ้าจะเห็นเป็นชิ้นเป็นอันได้จริงอาจต้องใช้เวลาหน่อยให้ทั้งรัฐบาลเองลงทุนโครงสร้างพื้นฐานกันให้เต็มที่ให้ทั้งผู้ประกอบการเองเนี่ยหยิบยกเอาระบบอินเทอร์เน็ตตรงนี้มา
ค่ะ ค่ะ
integrate กันกับระบบเดิมให้อย่างสมบูรณ์
ใช่ ค่ะ
แล้ววิถีชีวิตผู้บริโภคก็ปรับตัวไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
อันนั้นน่าจะได้เห็นว่า Internet of Things มันจะส่งผ่านมายังการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยยะขนาดไหน
ค่ะ
นะคะซึ่งพี่ตาบอกว่าน่าจะใช้เวลาสัก 2-3 ปีหลังจากนี้
ส่วนของรัฐบาลเนี่ยคงต้องประมาณปี 2 ปีใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยภาคเอกชนคงจะ
ตามมา
มีส่วนมากขึ้นค่ะ
2-3 ปีจริงๆก็ไม่นานนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ถ้ามองในมุมนักลงทุนเราลงทุนเพื่อรอการเติบโตในอนาคตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจว่า
อืม
sector ไหนอุตสาหกรรมไหนที่เขามีความพร้อมและจะเชื่อมต่อหรือว่าไปปลั๊กรวมกันกับเรื่องของ
อืม
Internet of Things ที่กำลังมาพอดีแล้วมันจะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เนี่ยถือว่ามันน่าจะเป็นโอกาสดี
ค่ะ ถูกต้อง
ที่เราจะเลือกลงทุนเก็บไว้ก่อนเก็บสะสมไว้ก่อนนะคะในมุมของพี่ตาเองเนี่ย
ถูกต้อง ค่ะ
sector ไหนของเศรษฐกิจไทยบ้านเราน่าจะได้อานิสงส์มากที่สุดจากเรื่องของการเกิด
ค่ะ
Internet of Things ค่ะ
พี่จะคิดว่าคนที่อยู่ในระบบ Internet of Things อย่างน้อยต้องคนที่ทำ Network ใช่ไหมคะ
ค่ะอืม
คนที่ทำ Network ก็น่าจะได้ประโยชน์
อืม
คนที่ provide ตัวซอฟต์แวร์ก็น่าจะได้ประโยชน์ใช่ไหมคนที่ทำแอปพลิเคชันทั้งหลายก็น่าจะได้ประโยชน์
ค่ะ อืม อ
นะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ควรจะได้ประโยชน์จาก
ืม ค่ะ
Internet of Things ใช่ไหมคะในขณะที่
อืม
traditional
ค่ะ
service นะคะอย่างเช่น
อ่า
media
อ่า
อาจจะต้อง question mark เขานิดนึงว่าเขาจะปรับตัวยังไงค่ะ
อืม อย่างเรื่อง media เนี่ยเราก็เริ่มเห็นชัดหลังจากมี
ค่ะ
Facebook Live เกิดขึ้น
ค่ะ
ใครๆก็ broadcast ได้นะแค่มีกล้องตัวเดียวกับมีคอนเทนต์
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วในมุมพี่ตาเองอะไรก็ตามที่อาจจะปรับตัวไม่ทัน
อืม
อันนี้เราต้องเข้าไประมัดระวังมานิดนึงว่าเอ๊ะด้วยการที่มันเปลี่ยนผ่านเร็วขนาดเนี้ยถ้าปรับตัวยังไม่ได้ในอนาคตอาจจะอยู่ยากหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
แล้วในโลกของการเงินล่ะคะมันจะมีผลกระทบกันยังไงบ้างเพราะว่าเราเองบางทีเราก็ยังรู้สึกว่าการเกิดขึ้นของ Internet of Things ในมุมหนึ่งสำหรับคนทั่วไปมันทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตมันง่ายขึ้นแต่บางทีอะไรก็ตามที่มัน
อืม ค่ะ
go online มากๆมันก็เริ่มน่ากลัวเหมือนกันเพราะมันมีเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นโลกการเงินมันเหมือนเป็นตรงกลางที่เราจะต้องมา
ค่ะ
balance ให้ดีด้วยสำหรับเรื่องนี้ในมุมมองของพี่ตาเองมองยังไงบ้างคะ
ค่ะ พี่ตาคิดว่าคือ อุตสาหกรรมที่ไม่แค่ลำพัง network จะเกิดอุตสาหกรรมที่เป็น
อืมอืม
security
อืม
ก็จะเกิดเหมือนกันใช่ไหมคะในส่วนที่เกี่ยวกับ
อืมอืม
Internet of Things ค่ะ
ค่ะ Security ตรงนี้ก็คือรักษาความปลอดภัยบนฐานข้อมูลต่างๆอันนี้ต้องมาด้วยกัน
คือความปลอดภัยใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่น่าจะเห็นโอกาสตรงนี้แล้วพัฒนาเรื่องของลักษณะโปรแกรมซอฟต์แวร์หรือแม้กระทั่งฮาร์ดแวร์ต่างๆเข้ามาช่วยได้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสทางธุรกิจที่ดีด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ใช่อุตสาหกรรมเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เนี่ยน่าจะ มีโอกาสพัฒนาได้อีกเยอะนะคะเพราะว่าถ้าเราดูข้อมูล
อืม
ของ TDI เนี่ย
ค่ะ
มูลค่าของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เนี่ยประมาณ 69,000 ล้านอะ
อืมอืม
GDP บ้านเราประมาณ 13.5 ล้านล้านอะนิดเดียวอะ
อืม อ
อื
ื
ม
มงั้นมีโอกาสเติบโตได้อีกมากนะคะ
เนี่ยใช่ใช่
ถ้าเปรียบเทียบกันกับการเติบโตของพวกซอฟต์แวร์เหล่านี้ในบ้านเราเองกับประเทศที่เขาพัฒนาเป็น digital economy แบบสมบูรณ์แบบละมันยังห่างกันอีกประมาณไหนคะ
ค่ะ พี่ตาคิดว่าน่าจะห่างกันพอสมควรนะคะเราได้ยินบางประเทศเนี่ยอย่างถ้าเป็นคนสวีเดนเนี่ยพี่ตาเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้เงินสดแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมคะแล้วก็ทุกอย่างเวลาตั้งแต่เขาออกจากบ้านเนี่ยเขาใช้มือถืออย่างเดียวเป็นไกด์
ค่ะ อืมอืม
แล้วเวลาทำธุรกรรมก็ทำผ่านมือถืออย่างเดียว
เพราะฉะนั้นภาพหลังจากนี้
ค่ะ
มันยังมีอีกเยอะมากที่ให้ลงไปได้เล่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เล่นอินเทอร์เน็ตเลยเนี่ยแต่พี่จะคิดว่าเขาจะได้ใช้อันนี้แน่ๆเพียงแต่ว่าคนรุ่นเก่าๆเนี่ยอาจจะ
อืม
สัก5 ปี10 ปีเนี่ยอาจจะต้องมีสองระบบที่ไว้เซิร์ฟคนรุ่นเก่าด้วย
อืม อืม อืมอืมอืมเหมือน
แต่คนรุ่นใหม่น่าจะหันไปทำอะไรที่มันชีวิตมันสะดวกสบายขึ้นค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงเปลี่ยนผ่านอาจจะยังมีสำหรับกลุ่มลูกค้าเดิมๆอยู่
ใช่ใช่
แต่ว่ามันจะเปลี่ยนผ่านไม่นานหรอกด้วยเทคโนโลยีในสมัยนี้
ค่ะ
ด้วยการติดต่อสื่อสารที่มันมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
infrastructure พื้นฐานรองรับให้
อืม
go online ได้มากขนาดนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นภาพนี้เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะได้เห็นกันสำหรับเศรษฐกิจภาพใหญ่อย่างที่พี่ตาบอกไว้นะคะว่าการเกิดขึ้นของ
ค่ะ
Internet of Things มีนัยยะแน่นอนค่ะกับการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นสามารถ กลับมาเติบโตได้ด้วย Service Base ได้มากยิ่งขึ้น
ใช่ ค่ะ
ซึ่งถ้าเมื่อไหร่เราเติบโตด้วยภาคบริการได้เนี่ย
อืม
ความผันผวนของเศรษฐกิจจะน้อยลง เพราะว่าเราใช้ต้นทุนที่น้อยลงแต่สามารถเพิ่มมูลค่าจากการบริการ
ค่ะ อืม
หรือว่านวัตกรรมต่างๆ ที่ใส่ลงไปได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันจากอีกหนึ่งมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ต่อเรื่องของ Internet of Things นั่นเอง ใครที่อยากจะอ่านหรือว่าติดตามบทวิเคราะห์วิจัยในแง่มุมของภาพใหญ่แบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ที่เว็บไซต์ nomuradirect.com ค่ะ กดเข้าไปแล้วก็หามุมที่เป็น iWis Team นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ใส่โค้ดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ สามารถเอามาอ่านได้แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตามากๆเลยที่สละเวลามาเล่าภาพรวมให้เราได้ฟังกันและอย่างไรมีโอกาสหน้าเรียนเชิญพี่ตากันใหม่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กับเรื่องของ Internet of Things กันอยู่ แต่ว่าเราจะเริ่มลงไปเจาะในรายอุตสาหกรรมกันแล้วว่าแต่ละอุตสาหกรรมนั้น เขาจะมีผลกระทบหรือว่าจะได้อานิสงส์จากเรื่องการเกิดของ Internet of Things ได้มากน้อยขนาดไหนรอติดตามกันได้ในช่วงถามมือเก๋ากับโนมูระพัฒนสินแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ วันนี้พี่ตาทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ